พ่อก็ไม่อยู่โอ้ พ่อก็ไม่อยู่น้องก็มาทำให้อยากเล่นด้วยเอ้า โอ้โหโอ้โหดูพี่งาม เออ โอ้โหคึกแล้วค่ะตอนนี้ อือหือเดี๋ยวพี่งามจะไปเที่ยวนะพี่งามจะไปเที่ยวป่านะครับวันนี้ พ่อไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องงามโชค Family ค่ะ โอ้ดูงามตาสิ
โอ้
งามตานอนนอนหมอบสายหมอบเนาะ
ดูดูน้องงามตาสิ
อ้าวใครมา
ทักทายก่อนทักทายก่อน
โอ้บาบามาบอนี่
ทักทายตรงนู้นก่อน
บาบามาหาใครมาหาน้องหรือหาพี่
โอ้ดูน้องงามตา
หาพี่ดีกว่าหาพี่ดีกว่า
หาพี่ดีกว่าโบ
ให้น้องนอนหลับก่อน
<laughs> น้องสายหมอบอยู่นี่
เอา โอ้โอ้โอ้
น้องหมอบอยู่
เอา
บาวาไม่ไปเที่ยวโบ
จะมาชวนพี่งามไปเที่ยวเลยอ้าวว่าจะมาชวนพี่งามไปเที่ยว
เองไม่ไปเที่ยวป่ากับเขาบ่ลูก
อืมก็จะ
แต่พ่อเล่ไปก่อนแล้วใช่ไหม
พอไปก่อนแล้วเดี๋ยวพี่งามไปตามหลัง
ยังแม่เรียกหา
ไม่น่าละสับปะรดลอยมานี่เลยนะ
โอ้ ลูกชายอยู่นี่เด้อแม่เด้อ ชายอยู่นี่เดี๋ยวพาทางนี้แหละ
วาวาไม่ชวนแม่มาด้วยเด้
ไหนดมดมของพ่อหรือของของ
มาเล่นกับพี่
อืม
พี่นี่
งามแป๊บนึง
โอ้ดูพี่งาม ดูนะคะพี่งาม โอ้จะตัวเท่ากันแล้ว
ดมหายังล่ะดมหาสมบัติพี่งามบ่
อ่ะกอดกอดคิดถึงน้องเด
<laughs>
เอ้
เนาะ
จะตัวเท่า
ยหากันแห้งเน
คิดถึงน้องก็กอด
กันแล้ว
าะ
น้องไว้
เออ
เอ้
กลัวว่าน้องไม่อยู่
ย
เออ
ด้วยไง
กลัวไม่มีเพื่อนเล่นไง
กลัวน้องไม่อยู่ด้วยกอดน้องไว้เลยอ่ะ
เออ
เพราะว่าตัวเองโดนผูกไว้
เออ
<laughs> น้องไม่ได้ผูกไง
เอา
เอาสำรวจกลิ่นพ่อเอา
เอาหาของพ่อก่อน
เอาจะเล่นกับพี่หรือว่าจะสำรวจพ่อนี่ฮะ
วาวามา อืม
หาสำรวจของพ่อก่อน พ่อดมอยู่ใส่
วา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 จะมาหาพี่หรือหาอะไรดอกเนาะ
เอา เอาพ่อไม่อยู่
ไปแล้วค่ะ ไปสำรวจกลิ่นดูคุณของพ่อเล่แล้ว
พ่อไม่อยู่พ่อไม่อยู่ แม่เรียกหาแล้ว
อืมคุณแม่ก็เรียกเนาะ
โอ้ยแม่ก็เรียกหาลูกชายน่ะ ดูแม่สิน่ะ ลูกชายมาเล่นกับพี่งามแป๊บนึง
เอา งามตาลุกแล้วนั่น
ดูงามตาอยากเล่นเด้อยากเล่นกับพี่วาเลนไทน์แล้ว
อืม งามตาลุกแล้ว
นู่นนู่นน้องตื่นแล้วนี่ นู่นน้องตื่นแล้วนั่นดูว่าพี่มาหานู่นน่ะ
นี่ดูวาวาก็ทำหน้าปริบๆอีก
โอ้ยดูค่ะ ดมกลิ่นพ่อนะเนี่ย
ดมกลิ่นพ่อค่ะดูค่ะ
แต่พ่อไม่อยู่
เอาได้ยินเสียงแม่แล้วได้ยินเสียงแม่แล้วจะไปหาแม่หรือจะเล่นกับพี่
แม่แม่ แม่ก็กำลังเรียกลูก
ไปหาไปหา
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ลูกชายเล่นกันก่อนเด้อแม่เอ้ย
ฮะ
เออกอดกอดเออกอดไว้กอดไว้ เออกอดน้องไว้ เอองาม
กอดคอเลย <laughs> กอดคอเลย
กอดน้องไว้
พี่งามกอดคอน้องวาเลย อ
ยโอ้ยลูก
เออ วาวาถูเสา
แม่ก็ห้องหาลูกชายบาดทีนี้ ลูกชายก็อยากเล่นอยู่
อื
ให้หนูเล่นก่อนนะแม่นะอย่าเพิ่งร้องเรียกหนู
ม
เธอตะโกนเกตนำหรอวะ
อ้าวพี่งามจะปีนแล
งามเว้ยงามสาวดู
ทำอะไร
้ว
จะทำอะไรนะ จะขึ้นขี่น้องแล้วน่ะ
จะขึ้นขี่น้องแล้วดูค่ะเออ
เอาเอาเอา
เออ เจ้าย่น เจ้าย่น
มือก็กอดไว้นะไม่ให้น้องไปอ่ะ
อยู่เล่นกับพี่ก่อนโว้
งาม
อยู่เล่นกับพี่ก่อนวาวา
เอาดูกอดหนูไว้อ่ะหนูก็แบบว่า
ไม่ยอมให้น้องไปแล้วทีนี้ โอ้สิกัดหัวน้องเลยบาดนี้สิกินหัวน้องแล้วเอ้า
แม่เราก็ร้องเรียกหาลูกชายกันหมดเลย
เอ้า เออ เออ
เอาเอาทักทายกันคุยกัน คุยกันไป
เอาพี่น้องเขาจะคุยกันนะอ่ะ
ช่วงมานอนเนี่ยตามสไตล์เขาเลย
เอานั่งนั่งเล่นด้วยกันนั่งเล่น
พี่งามบอกว่านั่งลง นั่งลง นั่งลง นั่งคุยกันพวกเรา
เอานั่งคุยกันสิ
นั่งคุยกันเร็ว
พ่อไม่อยู่เราคุยกันได้สบายอยู่
อืม
วันนี้ตุ้ยได้มาเนาะ
แต่ถ้าพ่ออยู่ แต่ถ้าพ่ออยู่เออนั่งคุยกันแล้ว
อ้าวาวาเขาก็บอกอ้าวนั่งเหมือนกันอ้าว
อ้าว แอคชั่นสวยมากทั้งพี่ทั้งน้องเลยอ่ะดูดิดูดิ้
โอ ดูค่ะวาวา
เป็นงานอ่ะเป็นงานมากเลย
เออ เห็นพี่นั่งก็นั่งด้วยบ่ โอ้โห
นั่งเล่นกันแล้ว
โอ้ ดูวาวา สนุกเลย โอ้โห
ไม่เอา
เออ
โอ้พี่ก็อยากกอดน้องทีนี้เออ
เอาเอาเอาพี่งาม เอาถูกขาพี่งาม
พูนนะพูนนะเหยียบเลยทีนี้ เหยียบหลังน้องเลยทีนี้ อ่ะคุยกันคุยกันนานๆได้มาเล่นกันโดยที่ไม่มีพ่ออ่ะ
วันนี้พ่อออกป่าแต่เช้า
เอ๋ เสียงใครร้องอ่ะพี่งามบอกเสียงใครร้องเนี่ย เสียงแม่ดาวรุ่งไงร้องหาพี่วาเลนไทน์
เออ เออ เออ
ร้องหาร้องเรียกหาลูกชายแล้วแม่ดาวรุ่ง โอ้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 มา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 หาพี่เร็วมาหาพี่เร็ว
โอ้พี่งาม พี่งามเครียดแล้ว พี่งามเครียดแล้วบาดนี้เอ้า
เร็วเร็วเร็วอย่าไปไกล
ว่าว่าเอ้ย พี่งามเครียดแล้ว
เออ เอาเออนั่งลงพี่จะกอดเออกอดไว้กอดไว้
เออ
กอดกอดกอดเออเออ
เออ เออ
เออกอดไว้
เออ เออ ว่าว่าขยับไปไกลๆพี่น้อย
โอ้โอ้โหดูดู
เนาะ
ดูไม่ไม่ใช่ว่ากอดอย่างเดียวนะคะ อุ้ยเจ็บแล้วบาทนี
<laughs> ห้องเลย
นั่น เหยียบหลังน้องนะน้องเจ็บแล้ว
ห้องเลยบาดนี้ ตัวหนูใหญ่แล้วได้ จะขึ้นน้องไม่ได้เหมือนแต่ก่อนเด้อ
นั่น
พี่งาม
โอ้ยน้องงามตาก็ตื่นแล้ว
โอ้ ตัวไล่ๆกันเลย แต่พี่งามจะสูงโปร่งกว่า
น้องงามตาก็ตื่นแล้ว
วาวาเขาก็จะอ้วนปุลุนะ พี่งามเขาก็จะหุ่นเพรียวลมเป็นนายแบบนะ
คุยกันคุยกัน คุยกัน
อ่า คุยกันพี่น้อง
คุยกันนะคุยกัน
ตัวเท่ากันแล้วพี่กับน้องเป็นเฟดได้เลยนะ
เหมือนฝาแฝดนะเห็นไหม
เฟดคนละฝา เออ เล็บลิ้นดูพี่งามเล็บลิ้นเล็บ
เหมือนแฝด
<laughs> พี่งามเอาลิ้นเลียมน้อง อ่า คุกเข่าคุกเข่าเล่นคุกเข่าเล่นใกล้ๆพี่หน่อย
อ่านั่งเล่นด้วยกันเลยนั่งเล่นด้วยกันเลย
มาใกล้ๆพี่หน่อย มาใกล้ๆพี่หน่อย
เอามวยแล้วนะทีนี้เอามวยแล้วค่ะ
อืมอืม ดูน้องงามตาเขามายืนชะเง้อมองนะคะแม่ๆดูค่ะ
เอาดูดู ดูพี่งามแบบว่าถ้าน้อง
อยากออกมาเล่นกับพี่งามกับพี่วาแล้วดู
ไปก็จะทำลักษณะ อ่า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 เอาเล่นกับพี่เล่นกับพี่หน่อยดูพี่งามทำ
อะไรของ
โอ
ยืน้ทำตาละห้อยเลยดูค่ะ
พี่งามมาเล่นกับผมมาแล้ว
น้องงามตาอยากออกมาเล่นด้วย
มาเล่นกับผมแล้ว
นะ อืม
เย่ดูค่ะหลังจะให้น้องแล้วนะ
สาดแต่โอเล่นอนชิวๆ นี่ เด็กปะเงยเพลงสายกีก็เด็กปะเงย ทางเยอะ แต่งามขึ้นมาเด็กจะได้
นี่มันเจ๊
งามที่อาจารย์ จะ
กัน
ชาชาจะ
งามโชคก็ไม่นอนเมื่อคืนฝนสาด
ค่ะ น้องงามตาก็
งามตากับแม่วาดงามตาก็โอ้ยไม่ให้แม่วาดนอนเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนฝนสาดกลัว กลัวฝนงามตากลัวฝนไม่ไม่กล้านอนนะแม่ก็เลยเออไม่ได้นอนไปด้วยเลย
ดูพี่เขาก็ อยากเล่นด้วยกัน
วาวา งามบอกว่าวาวาเอ้ยอย่าไปวาวามามา มามากอดกันกอดกัน รักกันพวกเรา อันนี้เขาก็มักให้คนโยกเขานำได้เนาะจะว่านี่ก็ได้ เอ๋เอ๋เอ๋ เอาเล่นยุทธหัตถีแล้วค่ะตอนนี้พี่กับน้อง เออ
โอ้ยใส่ยางใส่ยาง
โอ้ยวาดเอ้ยนางวาดค่ะเอาสายยางไปอีกแล้วนางวาดค่ะบัดนี้ ไม่ใช่น้องงามตาเด้อนางวาดค่ะบอกว่าให้ฉันไปเล่นน้ำ อะไรวาดโอ้ยงามตามาลูกเอามา มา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 ให้แม่ โอ้ยแล้วหนูจะ เอ้ยยกขายกขา
มันมันยืนข้างกัน
เจ๋วันนี้ โลกนี้เจ๋นะเป็นคนดึงนะ
แต่โอ้ย
แน่
เออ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 
กันใหญ่เลยค่ะพี่น้อง เล่นกันอย่างนี้แบบไม่มีพ่อเล่นอยู่ด้วยมันก็ไม่ต้องระวังยาก
พี่งามเขาเก็บขี่ไปเมื่อเช้าขี่อีก แล้ว ขี่คนละโกงอีกแล้วบาทนี้เอา เอา
โอ้
เออ
กอดกัน
เออ
คิดถึงพี่อ่ะ
ดูค่ะพี่กับน้อง
กอดกันไหมกอดกันไหมกอดกันไหม
เออ
กอดกันกอดกันกอดกัน
เออ
ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามน้องงามตาด้วยนะคะ เดี๋ยวไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
เอ้ยเอ้ยพี่กับน้องหยอกกันละ
เล่นกัน แม่ดาววิแม่ดาววิก็ร้องเรียก
ตอนนี้ก็เล่นกันสนุกนะพี่กับน้องดูน้องงามตาสิ
กันแป๊บเดียว
น้องงามตาอยากมาเล่นด้วยแล้วทำตาละห้อยเลยไหนดูงามตาสิงามตาอยากเล่นกับพี่ไหม งามตาจะไปเที่ยวหรือเปล่า ดูค่ะ เออ อุ้ย อุ้ยผู้ใดห้อง ผู้ใดห้อง
โอ้ทำอะไรนี่ขึ้นที่แล้วโอ้
อุ้ย โอ้ยดูวาวาขึ้นพี่งามแล้ว
โอ้โหจะขึ้นหลังขึ้นหลังพี่แล้วเออ เอ้ย
เอาพี่งามขึ้นมั่งพี่งามขึ้นมั่งพี่งามขึ้นไม่ได้
เอากอดกอด พี่งามกอด
<laughs> พี่งามโดนล็อกไว้พี่งามขึ้นไม่ได้
พี่งามกอดกอดน้อง
นี่ถ้าปล่อยนะพอดีค่ะพี่กับน้องสลับกันขึ้น
นี่นี่ถอยถอย
กอดน้องมา
สลับกันขึ้นแน่ๆนะคะเออ
เออเอา
เออชนกันแล้วนะตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเป็นกำลังใจอ้ายเจ๊ ดูเจ๊กับลูกสิ อ้าย
กันครับอ้าว น้องงามตา
เจ๊วาดนี่มือยาวจริงๆนะเจ๊วาดนะ
น้องงามตาอยากมาเล่นกับพี่ชายพี่สอบไหม อยากมาอยู่นั่นแหละดูค่ะทำให้ติดคอไม่วิ่งออกมาแล้วนั่นน่ะ
อืม งามตาบอกว่าอยากไปเล่นด้วยจังเลย
นั่นโอ้โห แต่ว่าตัวน้องหนีอ่ะ
อ่า
ดึงหางไว้ เดินเดินเนาะ เดินเอาบางคน ไปเนี่ย
ดูว่ากัด กัดตัวโต แตกหมดเลยค่ะ
จ้างมาจาก
ต้องไปซื้อมาใหม่นะคะอันนี้
อีกัดจ้องบ่
ฮะ
จงงานเจ๊งบ่
กัดเอ่ย
กัดจงมีเจ๊งบ่ จงมีปีและกัดเจ๊งบ่
เต๋
อ๋อแม่นบ่ มันก็เรียกเกิดเจ๊ง
โอ้ยดูพี่งามดูพี่งามกับน้องโอ้ยโอ้ยทะเลาะกันหรือเปล่านี่พี่กับน้องโยกกันแรงแล้วนะตอนนี้เด็กผู้ชายเออเออเออว่าว่ามาทางนี้ว่าว่ามาทางนี้
เอาเอา ตามกับ ช่องดาวรุ่งแฟมิลี่นะคะตอนนี้
ว่าแล้วว่าแล้ว
พี่งาม ว่าจะมาชวนพี่งามไป เดินรอบหมู่บ้านเดินเล่นรอบหมู่บ้านสักหน่อย ไม่มีใครพาพี่งามไป
พ่อไม่อยู่เดี๋ยวพ่อจะพาไปเที่ยวป่า
พ่อไม่อยู่ พ่อน้อยพาพ่อโอเล่ไปอยู่ป่าก่อนแล้ว
เออเออ
เอา เออ
เออ
อันนี้ชอบกิจกรรมตัว
เออไม่ชอบตีกันแล้วเออ ตีกับน้อง คุยกันคุยกัน
ทำไมคุยกันไม่มีเสียงเลยพี่กับน้องสองคนนี่ ฮะ
ดูแม่หนูร้องเรียกหาแล้ววาวา
เออ เออ
เอา
ปกติเด็กเขาคุยกันเขาจะมีเสียงอีอีอะอะเลย อันนี้คุยกันแบบเงียบๆกระซิบกระซาบอะไรกันเนาะ
เออเออนั่งนั่งคุยกันนั่งคุยกัน
เออ
เออ เออ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
กอดพี่ เอาใครจะกอดกันอะ น้องกอดพี่แล้วอะ
อ่ะคือเกือบพี่งามลุกพี่งามลุกพี่งามลุก
อ่ะอย่าคืนอย่าคืนพี่อย่าคืนพี่
พี่งามรีบลุกพี่งามรีบลุก ค่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องงามโชคแฟมิลี่ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ไปได้ยังไปได้ยัง
อิ่มยัง
กระดิ่งติดตามเนาะในช่องงามโชคแฟมิลี่กันด้วยค่ะ
อิ่มยังเล่นด้วยกันอิ่มยัง
อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามนะคะแม่แม่ค่ะ
หนูเล่นด้วยกันอิ่มยัง ฮะ
สวัสดีค่ะ
วาวาเล่นกับพี่งามอิ่มยัง
ป้าดูน้องน้องงามตาเดี๋ยวแล้วนะ
ไปหาน้องงามตา
โอ้ดูสาวน้อยจะออกมาจากคอกแล้วค่ะตอนนี้ อยากออกมาเล่นกับพี่ๆเหรอคะ โอ้ยอยากมาเล่นกับพี
งาม่งามบอกว่าอย่าเพิ่งไป งามบอกว่า
โอ้ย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 ดูพี่งามดูพี่งาม เออเออเออ
บ่อยากให้
เออเออไม่อยากให้น้องไปเนาะเออ เออโมโหแล้วค่ะบานนี้เอา
สาวก่อนโอ้ยไม่ใช่อยากเล่นกับน้องนะอยากไป
กลับคืนแล้ว
กลับคืนแล้ว
เห็นพี่งามร้องกลับคืนเลยบ่
บอกว่าพี่วาวามาเล่นกับหนูหน่อย
นี่ เขาทำนาเขาไหม
ไม่มาเล่นกับหนูบ้าง
เออเออดูพี่เขา พี่เขาเออ
งามตาจ๋า พี่ชายเขาไปเล่นด้วยกันหมดแล้ว
อ่ามามา
เออเออเออ
ไปแล้วบ่เนี่ย
เออเออ
อยากไปนะ
โอ้ยโอ้ยดูค่ะ
อยากไปด้วย
โอ้ยดูพี่งามว้ายไม่มีเพื่อนเล่นแล้ว ไม่มีเพื่อนเล่นแล้วเออเออเออโวยวายแล้วโวยวายแล้วโอ้โห โวยวายแล้วค่ะตอนนี้เออ
ดูดูโวยวายใหญ่เลยเห็นน้องไปแล้ว
เห็นน้องไปแล้วนะคะวาวากลับบ้านแล้วนะดูอาการพี่งามของเราบ้างนะบัดทีนี้ โอ้โหโอ้โหโวยวายใหญ่เลยค่ะตอนนี้ โอ้โห โชว์พาวใหญ่เลยทีนี้
อยากไปด้วย
เออ เออ เอ้ย เอ้ยกลัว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 โดนลูกหลงพี่งามจังเลยกลัว กลัวลูกหลงพี่งามจังเลย
โอ้บอกว่า หาแม่ใหม่นะ หาแม่ก่อนให้ร้องกันหา
อืมเขาไปแล้วเขาไปแล้ว วาวาเขาไปหาแม่เขาแล้ว